สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอู้ตอนนี้มาถึงมหาสารคามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โห เล่นเอา เล่นเอาจนแบบ หล่อแบบไฟลุก <laughs> หล่อไฟลุกเลยพี่น้องแบบเหยียบ แต่ก็ไม่ได้ใช่ว่าเหยียบจนสุดนะ หมายถึงว่าไม่เกินความเร็วที่เรา ควบคุมไว้ไม่ให้เกิน อ่า ร้อย สี่สิบถึงร้อยห้าสิบนี่คือเร็วมากๆแล้วสำหรับอาร์มหน่อยนี่พี่น้อง คือแบบบกบกบกล้าให้เกินนั่น เพราะเพราะ เราไม่รู้อะไรว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงเนาะ คือเราไม่ให้เกินเนี้ยร้อยห้าสิบเนี่ยคือเร็วมากๆแล้ว นะพี่น้องในสำหรับมือเนี่ย ขับรถ พาบอสไปงานอยู่อ่าไลฟ์ของจะได้ไม่ลืมกัน อี พี หกสิบห้า สุดนำแนนตอนสุดนำแนนที่บ้านพักหมอลำเสียงวิหก นะครับซึ่งมีพ่อเอ๊ะและก็บอสนกพงศกรเป็นผู้ เป็นเจ้าภาพเลยก็ว่าได้นะครับในกำใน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 ไลฟ์นี้เพื่อที่จะ ส่งต่อกำลังใจให้ไอแมนจักรพันธ์นะครับ จนประมาณสี่ทุ่ม กว่าๆพี่บอยลงจากเวทีไลฟ์สดพี่ พี่แมนเนาะ เหยียบรถจากโกแก้วอุดรธานีมาสารคามตะวันแดงมหาสารคาม นะครับถึงอย่างปลอดภัยนะครับต้องขอบคุณกำลังใจที่ถามเขามาทั้งช่องทางของ ข้อความพี่บอยแล้วก็ของอำหน่อยน้ำเด้อนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจจากทุกๆบ้านทุกๆชมรมจาก จาก จากทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจมาเนาะหอดแล้วล่ะพี่น้องครับเหลือเวลาเหลือพร้อมเวลาเหลือด้วยนะเวลาเหลือด้วยนะครับ จากจะถึงตาม จี พี เอส แล้วเนี่ยจากจะถึงอ่า จะถึงเนี่ย ห้าทุ่มครึ่งกลับมาหอด ห้าทุ่มสิบนาที นะครับประหยัดเวลาไปประมาณยี่สิบนาทีเลยนะฮะเพราะว่า คอนเสิร์ตเริ่มประมาณห้าทุ่มครึ่งนะครับเวลาก็เหลือพอดีโอ้โหขอบคุณพี่น้องที่ ให้กำลังใจ รุ่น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 เจ้าของกระรุ่นอยู่ว่าสิหอดท่านบ่ สิมาหอดท่านเวลาบ่กลัวกลัวแบบว่ากลัวเลทเพราะว่าตะวันแดงเนี่ยคือเลทไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันมีวงเล่นต่อต่อกันหลายวงนะครับเพราะว่าตะวันแดงเนี่ยเป็นผับ ที่ใหญ่มากๆนะครับเพราะว่าถ้าเราเลทไปเนี่ยมันจะกินเวลาของวงอื่นนะครับแต่โชคดีที่ อ่ามาทันแล้วก็มาถึงก่อนเวลาด้วยนะครับเรายังไม่เริ่มเลยนะฮะตอนนี้บอสนะครับก็เดินเข้าห้องแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับรอเวลานะฮะแล้วก็นั่งพักผ่อนรอเวลาขึ้นแสดงนะครับเจอกันที่ตะวันแดงมหาสารคามนะครับมื้อนี้บ่รู้ว่าสิได้คลิปบ่นะครับพี่น้องบ่รู้ว่าสิได้คลิปบ่ นะครับแต่วันพรุ่งนี้ หกโมงเช้าเลยเรามีงานบุญใหญ่ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องก็คือ บวงสรวงหรือทำบุญตักบาตรประจำปีก่อนเปิดฤดูกาลเอิ้นว่า พิธีไหว้ครูนะครับ พิธีไหว้ครู แล้วก็โดยมีคุณพ่อปอฉลาดน้อยดำคุณพ่อปอฉลาดน้อยอ่าคุณแม่ชวีวรรณดำเนินศิลปินแห่งชาตินะครับ สาขาหมอลำนะครับ พี่น้องมาเป็นประธานนะครับสำหรับมื้ออื่นเสาร์ตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูปนะครับ ตักบาตรพระสงฆ์เก้ารูป แล้วก็อ่าเป็นวิธีไหว้ครูครูบาอาจารย์ของหมอลำใจเกินร้อยนะคะก่อนที่จะเปิดทำการแสดงฤดูกาลที่เจ็ดนะครับ พี่น้องกะผู้ใดอยู่ใกล้ พี่ๆแม่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนอยู่ใกล้ หรือว่าอยากมาร่วมทำบุญ สามารถเดินทางมาได้นะครับ บ้านหมอลำใจเกินร้อยบ้านโนนสะแบงนะครับ พี่น้องอ่าตำบลขามเลี่ยงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่เทิงรถพี่น้องยังบ่ลงรถเดี๋ยวสักพักสิขนของเสื้อผ้าอาชุดนะครับ ไปให้บอสตอนนี้ ลืมสิบอกสุฟังฟ้าวหลายก็คือแบบฟ้าวหลายคือไอไอบอยเราลงจากเวทีไลฟ์สดอยู่บอดนกแล้วเนาะลงจากเวทีคือหอบแต่เสื้อออกมา สิ่งที่ลืมก็คือกระเป๋ากระเป๋าเงินเพิ่นขึ้นรถมาได้ประมาณสิบกิโล เอ้ากระเป๋าอยู่ไสหากระเป๋าบ่พอในหันก็มีของสำคัญเนาะในหันกันเราก็เลยเป็นห่วงก็เลยเออเอาโทรหาพี่น้ำนิ่งพอดีพี่น้ำนิ่งอยู่อยู่อยู่ไปไลฟ์อยู่พอดีเลยก็เลยโทรหาพี่น้ำนิ่งเออเอาไปให้หน่อยพรุ่งเอามาส่งพรุ่งนี้พอดีเชอพอดีก็พี่น้ำนิ่งก็จะมาไหว้ครูด้วยกันพรุ่งนี้นะก็เลยได้เอามาฝากพี่น้ำเอามาให้นะครับอ่ะพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ว่าเป็นบ่มีอีหยังหลายนะครับกลับมาเล่ามาพูดคุยนะครับว่าวันนี้ทำเวลาได้ทัน เกือบไม่ทัน แต่ก็ทัน เหลือด้วยเวลาเหลือด้วยนะครับ จริงๆมื้อนี้อยากนอนแห้งแห้งแต่ว่าส่วงส่วงพอหยังส่วงพอหยันว่าทันแล้วก็มันมันได้อันนี้แล้ว มันมันมันได้แบบว่าอิหยังอ่ะมันมันมันบอกบ่ถูกเนาะแบบว่าเราเราเราง่วงก็จริง แต่ว่าเราได้แบบมาขับรถคันเนี้ย แล้วมาขับให้บอสเนาะมาขับให้พี่บอยแล้วมันไม่ใช่ว่ากดดันนะ แต่ว่ามันเป็นคือแบบ เอาง่ายๆขั้นสิเว้าแบบว่าแบบ ว่าแบบอีหยังอ่ะ เรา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 รับผิดชอบสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วก็ อ่า เรารับผิดชอบสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วก็แบบ ต้องดูแลสิ่งนั้นดีที่สุดแล้วก็ให้ถึงจุดหมายให้เร็วที่สุด และดีที่สุดแหมบ่ได้เปรียบเพิ่นเป็นสิ่งของเด้พี่น้องแต่หมายถึงว่า แกคือทุกอย่างของหมอลำใจเกินร้อยอ่ะ เราต้องดูแลและส่งให้ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยและทัน นะครับ ในวันนี้ก็ทันและก็ปลอดภัยดีนะครับพี่น้อง เอ้า ผู้ใดอยู่ใกล้มาให้กำลังใจได้นะครับ ตะวันแดงศาสตร์แสงทอง มหาสารคาม เจอกันนะครับห้าทุ่มครึ่งพี่น้องผู้ใดอยู่หน้าเวทีแล้ว คอมเมนต์มานะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องคอมเมนต์ให้กำลังใจได้ เจอกันพรุ่งนี้พิธีไหว้ครูหมอลำใจเกินร้อยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม